ซื้อจริง จ่ายจริง รับซื้อเหรียญรอห้าตราแผ่นดิน สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวคลิปนี้ ช่องป.ปลาจะมาประกาศรับซื้อนะสำหรับเหรียญ กระสาบเงินชนิดราคาเฟื้องสมัยรอห้าตราแผ่นดิน เอฟ ซี สำหรับนักสะสมท่านใดที่มีเหรียญ รอห้าตราแผ่นดินนะฮะคลิปนี้เป็นชนิดราคาเฟื้องนะฮะใครที่มีสามารถติดต่อช่องของป.ปลามาได้นะฮะช่องของป.ปลารับซื้อจริงสำหรับเหรียญ กระสาบเงินรอห้าตราแผ่นดินชนิดราคาเฟื้องหรือที่เราเรียกกันว่าเหรียญเฟืองนั่นเอง ก็ต้องบอกก่อนเลยว่ารับซื้อกัน เอฟ ซี ฮะถ้าผ่านการใช้งานเยอะ พูดถึงทางด้านราคานะฮะ ก็ต้องบอกว่า ผ่านการใช้งานเยอะเนี่ยนะ เอฟ ซี สภาพเกรดสี่ก็เริ่มต้นกันที่เริ่มต้นกันที่หลักร้อยนะฮะแต่ถ้า หากเป็นสภาพเหรียญสวยขึ้นมานะค่อนข้างสมบูรณ์เนี่ย เอฟ ซี ฮะก็ ไปเรื่อยๆเลยสำหรับทางด้านราคานะฮะไม่ว่าจะเป็นสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยหรือถ้าสวยมากๆจัดๆจริงๆ เอฟ ซี ฮะรับรองเลยถ้าได้ผิวเดิมนะฮะ เป็นเหรียญเดิมๆจริงๆผิวเดิมจริงๆสมบูรณ์จัดๆจริงๆราคาเนี่ยว่ากันที่หลักหลายร้อยต่อเหรียญนะฮะดีไม่ดีถ้าประปาตรวจสอบแล้วบางเหรียญถ้าสวยจัดๆจริงๆนะฮะอาจมีราคาสูงถึง เอฟ ซี นั่นแหละ ว่ากันที่แตะๆ เป็นหลักพันเลยนะฮะก็คลิปนี้ล่าสุดเลยนะฮะช่องของป.ปลา เอฟ ซี ฮะรับซื้อเหรียญเนี่ย <coughs> รับซื้อทุกชนิดราคานะฮะส่วนใหญ่ส่วนมากเนี่ยทุกชนิดราคาหลายๆชนิดราคาป.ปลาจะรับซื้อให้ตามสภาพนะฮะ นะรับซื้อตามสภาพอย่างเช่นผ่านการใช้งานมากอย่างเหรียญเฟื้อง ก็จะเริ่มต้นกันที่หลักร้อยนะฮะเพราะว่าเหรียญเนี่ยผลิตออกมาหลายปีอายุมากแล้ว เอฟ ซี ฮะเหรียญเนี่ย เหรียญที่ค่อนข้างจะชำรุดทรุดโทรม ย่อมมีมากนะฮะเออราคาก็เริ่มต้นกันที่หลักร้อยถ้าสวยขึ้นมาหน่อยสมบูรณ์พูดถึงสมบูรณ์ผ่านการใช้งานก็สองร้อย สามร้อยอ่าถ้าเริ่มสวยจัดๆนะฮะ เอฟ ซี ก็อาจจะเป็นสามร้อย สี่ร้อย หรือถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลย เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันดีไม่ดีแต่ หลักพันบาท โอเคเนาะใครมีเหรียญเฟืองก็ติดต่อมาช่องของป.ปลารับซื้อจริงช่องทางการติดต่อ เอฟ ซี ดูตรงนี้นะฮะอืม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง ส่งรูปประเมินราคารับรองซื้อจริง